สวัสดีทุกคนนะครับ กล่อง หยอดเหรียญกระต่ายนะครับ ก็มาคลิปนี้นะครับ สำหรับการต่อกล่องของกระต่ายเนี่ย ใช้กับเครื่องฝาหน้านะครับ ซึ่ง การต่อลูกบิดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาซื้อกล่องมาเขาจะไม่แถมตัวกันคู่มือการต่อมานะครับ ก็จะบอกแค่ตัวคู่มือการตั้งค่า ซึ่งมันครอบคลุมจัดเลย ครอบคลุมนะครับ ทีนี้มันก็จะงงกด ไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับการตั้ง กล่อง เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ที่เป็นฝาหน้านะครับ เราต้องการใช้ลูกบิดนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน 3.82 นะครับ ขึ้นไปน่าจะขึ้นไปไม่แน่ใจนะ สังเกตที่รีเลย์ก็ได้นะครับ มันจะมี 1 2 3 4 5 6 ครับ ตัวนี้ถอดออกเนาะ เอาไปติดกับเครื่องละนะครับ ก็เอาไปใช้เป็นปุ่มสัมผัสก็ จะสังเกตว่ามันจะมีเลเวล3ถึงเลเวล3นะครับระดับน้ำครับ มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับ ก็ตัวนี้มันจะติดเป็นตัว ปรับลูกบิดได้นะครับ ซึ่งการตั้งค่านะครับ ถ้าตั้งไม่ถูกมันก็จะงง ตั้งไปตั้งมามันก็จะน็อกเลย <laughs> มันก็จะ error เลยนะครับ ก็ อย่างที่บอกคือสรุปมาให้นะครับ ถ้าเราได้กล่อง แผงวงจรตัวนี้มานะ ก็ ใช้เป็น เอาง่ายๆเลย เอามาตอนแรกไม่รู้เขาตั้งค่ามาแบบไหนนะครับ มันอาจจะไม่ถูก ต้องนะครับ ก็ เอาเครื่องมานี่ ทำการรีเซ็ตก่อนเลยนะครับ เพื่อความชัวร์เนี่ยกด SW1 SW2 R 2กับ 3 นะครับ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ ต่อไฟเข้านะครับ มันจะทำการรีเซ็ตนะครับ ทีนี้ ให้เราไป ตั้งค่า ตัว F2 นะครับ นะ ก็เดี๋ยวประมาณให้ฟังนะครับ ตั้งค่าตัว F2 นี่ ตัว AE นะครับ ให้เป็น US นะครับ ตรง AE ให้เป็น US นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้นะครับโดยการกดปุ่ม SW แช่นะครับ มันจะขึ้นเป็น F1 นะครับ แล้วก็กดไป F2 นะครับ ทีนี้ ก็ ขึ้นเป็น กด F3 นะเมื่อกี้ไอ W3 นะครับ อ่ะ น่าจะกดได้อยู่มั้งนะครับ กดไป จะมองไม่เห็น เดี๋ยว อะไรนะ AE มันจะมีคำว่า AE อยู่ นี่นะครับ ให้ตั้งค่าเป็น US นะครับ U5 US นะครับ ตัวเดียวกัน โอเค หลังจากตั้งเสร็จนะครับ ก็ ตัว จำนวนครั้งในการบิดนะครับ ก็จะเป็นอยู่ใน F2 เหมือนกันนะครับ ก็มันจะใช้เป็น L1 นะครับ Level 1 นะครับ ในการ ตั้งค่านะครับ ซึ่ง ถ้าเราเลือก L1 เป็น 1 นะครับ มันก็จะเป็นการหมุนลูกบิด 1 ครั้งนะครับ จะเลือกเป็น 2 ก็จะเป็นการหมุนลูกบิดเป็น 2 นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ F2 นะครับ L1 เนาะ มันจะเลือกเป็นสัก 5 เลยนะครับ เวลากดมันจะได้ยินเสียง นะครับ ก็เวลาเราเลือกฟังก์ชันนี้นะครับ ตัว L2 มันจะไม่ได้ใช้งานนะครับ ซึ่ง การทำงานของเขาเนี่ยมันจะใช้ตัว L1 กับ L2 ร่วมกันนะครับ เลเวล 1 เลเวล 2 ครับ ใช้รีเลย์ร่วมกันนะครับ 2 ตัว มาทำงานนะครับ ส่วน L3 นี่ยังสามารถใช้งานอยู่นะครับ ได้นะครับ เราจะไปเลือกเป็น ปรับอย่างอื่นได้นะครับ เอาไปใช้งานในฟังก์ชันอื่นได้นะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ก็ L1 เลือกไปแล้ว 5 ครั้งนะครับ เป็นการหมุน 5 ครั้งเนาะ ทีนี้ ส่วนอื่นๆผมไม่พูดถึงนะ ตั้งค่าเหรียญตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ หลังจากที่เราตั้ง L1 เลือกจำนวนครั้งในการหมุนเนาะ เราก็ต้องไปดูตรงหน้าปัดลูกบิดเราอะเราจะเลือกเอาตำแหน่งไหนแล้วครับ แล้วก็เราค่อยมาตั้งค่าว่าเราจะต้องการหมุนกี่ครั้งนะครับ ต่อไปให้ F5 นะครับ ให้ตั้งค่าเป็น AA นะครับ F5 ให้ตั้งค่าเป็น AA ตอนนี้อยู่ที่ F2 นะครับ ผมจะเลื่อนไปที่ F5 นะครับ F5 นะครับ ตั้งค่าเป็น AA นะครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับ การตั้งค่ามีแค่นี้นะ ปึ๊บ แล้วก็กดวนไปเรื่อยนะครับ จนถึง F9 นะครับ มันก็จะบันทึกเอง อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ <coughs> ยังไม่ได้ตั้งค่าเหรียญเลยนะครับ โอเค ตอนนี้กดทีละบาทแล้วกันนะครับ 20นะหลังจาก 20 ก็ จะทำงานนะครับ เพื่อนๆรอฟังเสียงรีเลย์นะครับ 5 ครั้งเนาะนะ มันจะดัง รัวๆนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของลูกบิดก็คือ รีเลย์ที่1รีเลย์ที่1ติด <coughs> รีเลย์ที่2ติดรีเลย์ที่1ดับรีเลย์ที่2ดับนะครับ มันจะทำงานแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการหมุน1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูการต่อนะครับ เดี๋ยวปิดนี่ก่อนเสียงดัง นะครับ มาดูการต่อสายนะครับ ก็ สายนะครับ การต่อสายนี่ให้จ้ำสายไฟของ L1 กับ L2 เลเวล 1 เลเวล 2 นะครับ สายตัวเนี้ยนะครับที่บอร์ดเนี่ยนะครับ ให้จ้ำเลเวล 1 กับเลเวล 2 นี่จ้ำหากัน 1 เส้นนะครับ จ้ำด้านล่างด้านบนด้านในตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้สายไฟอีกเส้น แต่ละเส้นนะ คือ L1 มันจะเหลือ 1 เส้น L2 จะเหลือ 1 เส้นนะครับ ไปต่อที่ขาของ ไว้ต่อขาลูกบิดนะครับ ไว้ต่อที่ขาลูกบิดผมเขียนไว้ที่ไหนไม่รู้ อันนี้จะงงป่าวะ อันนี้เขียนกลับข้างกัน นะครับ ก็ เดี๋ยวว่า ขาลูกบิดมันจะเป็น อย่างนี้เนาะ ก็สอง ขาที่จ้ำกันเมื่อกี้นะครับ ขาที่จ้ำกัน L1 กับ L2 นะครับ เอามาต่อที่ขา3นะครับ ตรงนี้นะครับ L1 บวก L2 เนาะจ้ำกัน แล้วก็ขาอีก2เส้นนะครับ ก็เป็น L1 L2 นะครับ ต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ เวลามันหมุน มันอาจจะหมุนไปทางขวานะครับ หรือว่าอาจจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ ทีนี้ให้เรา ถ้าเราอยากให้หมุนไปทางไหนเราก็แค่สลับสาย ตัวนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้สลับกันนะครับ เพื่อกลับทิศทางหมุนนะครับ จำนวนครั้งก็ตามที่เราเลือก L1 เมื่อกี้นะครับ นะถ้าตั้งตามนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตั้งตามนี้ มันจะใช้ได้เลยอย่า คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่กล่องตัวใหม่ นะครับ หรือบางทีเขาอาจจะตั้งเพี้ยนมานะครับ เอาชัวร์ๆเลยนะครับ เนี่ยผมมาเสียเวลากับการที่เขาตั้งมาก่อน นะครับ ก็เอาชัวร์ๆก็คือเราไปรีเซ็ตกล่องก่อนแล้วก็มาตั้งค่าตามนี้นะครับ เพียงแค่3ขั้นตอนเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ลูกบิดไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ตอนนี้ทำไว้ให้แล้วนะครับ ถ้ารู้มันก็ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไม่รู้นี่ก็ สุดยอด ก็ส่วนการต่อไอ้พวก ไอ้อะไรนะ พวกรีเซ็ตพวกอะไรเงี้ยก็ต่อแบบเดิมนั่นแหละนะครับ ต่อ LDR ต่อ จัมไฟอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ค่าเงินค่าอะไรก็มีนั้นมีคน สอนเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยผม มันจะหาข้อมูลไม่ค่อยจะได้เลย นะครับเนี่ยทำคลิปไว้ดูเอง ด้วยนะบางทีมันก็จำไม่ได้หรอกนะครับ ก็ต้องมาดูคู่มือของตัวเองนะครับ เขียนไปก็อ่านไม่ออก <laughs> ก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในตัวเฟซ ส่วนตัวด้วยนะครับ เพื่อเป็นคู่มือนะครับเผื่อค้นหามาก็เจอจะได้อ่านมันจะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาต วาดรูปอะไรก่อนถ่ายรูปลงก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นวิดีโอ ก็จะยาวหน่อยอธิบายยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้รีเลย์ถอดไปใช้ตัว ปุ่มสัมผัสนะครับ ปุ่มสัมผัสมันต้องเอาไปไว้ใกล้ๆตัว ไอ้นี่เนาะตัวหน้าจอ ตัวปุ่มมันนะครับ มันถึงจะไม่รวน ถ้าตั้งห่างนะครับ รวน ตัวนี้จะรวนนะครับ ลองทำดู ก็จะรู้นะครับ โอเค ตากระต่ายเน้นนะครับเวอร์ชันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มตั้งแต่เวอร์ชันไหนนะตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเน้นที่ว่ามันรีเลย์นี่มันต้องมี เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับ ซึ่งมัน จึงจะตั้งค่าตัว เนี่ยได้นะครับ แต่ตัวรีเลย์ มีแค่เลเวล1เนี่ย มีเลเวลเดียวมัน ที่เจอกันนะ ก็คือ มันจะตั้งไม่ได้นะครับ ตั้งตัวบิดฝาหน้าไม่ได้ จริงๆมันได้นะ ต้องใช้ตัวเสริมเอานะครับ ใช้วงจรเสริม อีกชุดหนึ่งนะครับ ใช้ได้เหมือนกันทำได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้ตัวเสริมนะครับ คือถ้ามีตัวเสริมมานะครับ บอร์ด รุ่นไหนก็ต่อได้หมดนะครับ ตัวเสริมหมุนลูกบิดนะครับ ก็ เห็นมีขายอยู่ลอง หาซื้อ นะครับ search หาดูนะครับ หรือไม่ก็ทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้